วันนี้พี่ยุ้ยจะมารีวิวนะคะ ในหัวข้อของตัว GED Science นะคะ ที่เพื่อนๆเจอกันในห้องสอบ หลักๆ เราจะเน้นในส่วนของเรื่อง Data Graph Concept แล้วก็ Application เป็นหลัก ก็คือเข้าใจแนวคิดมันก็จะทำให้เราทำข้อสอบได้ทุกชุด ในข้อสอบเนี่ยมีการถามนะ หัวข้อของ ซี ดับเบิลยู ดี ซี ดับเบิลยู ดี คืออะไร Caloric Wasting Disease นะคะ คือเป็นการพูดถึงโรคในสัตว์ตระกูลพวกกวางต่างๆ GED เนี่ยชอบใช้ตัว passage นะคะ หรือบทความหรือกราฟเนี่ย ถามคำถามเชิงวิเคราะห์ผลกระทบต่อระบบนิเวศ หัวข้อที่ สอง ค่ะ พูดถึง experiment hypothesis independent dependent variable ถามเกี่ยวกับพวก hypothesis คาดเดาที่สามารถทดสอบได้ เช่น if plants get more sunlight then they will grow taller ถ้าพืชได้แสงอาทิตย์นะคะ พืชก็จะมีการเติบโตที่มากขึ้น independent variable คืออะไร ก็คือสิ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลง พี่ยุ้ยจะเรียกว่าตัว adjust ที่มีการปรับแล้วมีผลกระทบต่อตัวผลการทดลองของเรา มีการพูดถึง dependent variable หรือตัวแปรตามสิ่งที่เราวัดคือผลลัพธ์ที่เราได้มา ตัวอย่างเช่น วิจัยนะคะให้ปุ๋ยกับการเจริญเติบโตของพืช independent ก็คือปริมาณปุ๋ย dependent ก็คือความสูงของต้นไม้ แนวคำถามก็อาจจะถามเป็น what is the dependent variable in this experiment? Which hypothesis is best supported by the data? มีการถามหัวข้อที่ สาม คือ Punnett Square Punnett Square คือตารางหาความน่าจะเป็นของพันธุกรรมแต่พี่ใส่ไว้ให้ปิ้งปองนะคะตารางเนาะถ้าตัวพิมพ์ใหญ่จะเป็น dominant นะคะก็คือเด่น ตัวพิมพ์เล็กนะคะจะเป็น recessive เนาะหรือตัวที่เป็นตัวรับอะค่ะ ตัวรับจะแสดงออกก็ต่อเมื่อนะคะ มันอยู่คู่กับตัวรับก็คือเล็กคู่เล็กถึงจะแสดงให้เห็นผล เอาง่ายๆตัวเด่นน่ะ D คือโดดเด่นใช่ไหม dominant ก็คือจะอยู่คู่กับใครฉันแสดงออกให้เห็นตลอดเลย หัวข้อที่ สี่ คือการพูดถึงค่า mean mean คือค่าเฉลี่ย GED จะมีกราฟนะคะหรือ data table มาให้แล้วถามว่า what is the mean of the values เจอบ่อยมากนะ รู้สูตรเราทำได้เลย ข้อพวกนี้ อันที่ ห้า ค่ะ carrying capacity นะคะหรือความสามารถรองรับประชากรในระบบนิเวศ มันคือจำนวนสูงสุดของสิ่งมีชีวิตที่ระบบนิเวศนั้นเนี่ยสามารถรองรับได้โดยไม่ทำลายสมดุลอ่ะถ้ากราฟแนว logistic curve พอมันถึงจุดอิ่มตัวแล้วอะกราฟจะเป็นแบบเส้นตรงอะค่ะเขาเรียกว่าแนวราบ แนวคำถามพวกนี้ก็คือ which point of the graph shows the carrying capacity? What happens if the population exceeds the carrying capacity? หัวข้อที่ หก ค่ะ เป็นการถามถึง P wave S wave คือการเคลื่อนไหวสะเทือนจากแผ่นดินไหว คือ primary เนาะมันเป็นคลื่นแรก มันจะเร็ว เดินทางผ่านของแข็งของเหลวได้หมด ส่วน S wave เนี่ยนะคะเป็น secondary มันจะมาทีหลัง มันจะช้าผ่านได้แค่ของแข็ง GED มักจะมีการให้กราฟมาแล้วก็ถามนะ which wave arrived first at the seismic station หรือ why does S wave stopped at the outer core หัวข้อที่ เจ็ด เป็นการถามเกี่ยวกับสาหร่ายนะคะ กับปะการังคือ algae กับ coral เนาะมันเป็นการพูดถึงระบบนิเวศในทะเล algae เนี่ยให้อาหารแล้วก็พลังงานกับ coral ผ่าน photosynthesis ก็คือการสังเคราะห์แสง ถ้ามีอุณหภูมิสูง coral bleaching ระบบนิเวศมันก็จะพังนะคะ ก็คือตัวปะการังจะพัง GED ก็จะถามความสัมพันธ์ของ mutualism นะคะ ก็คือความสัมพันธ์ของ สอง อันนี้เนี่ย มันพึ่งพาอาศัยกันในรูปแบบไหน หัวข้อที่ แปด เป็นการถามหัวข้อของ food web แสดงถึงความสัมพันธ์ของพลังงานของอาหาร GED อาจจะให้รูปภาพมาแล้วถามว่าคะว่า what happens if the species is removed ถ้าสิ่งนี้เนี่ยมันถูกเอาออกจากระบบไปมันจะเกิดอะไรขึ้น What is the primary consumer ผู้บริโภคหลักคือใคร ผู้บริโภคหลักเนี่ยก็คือคนที่กินพืชเป็นอาหาร เทคนิคคือให้เราดูนะคะ ในส่วนของ producer consumer แล้วก็ decomposer decomposer ก็คือผู้ย่อยสลาย ถ้าเราตัด consumer ตรงกลางเนี่ย ระบบก็จะเสียสมดุลถูกหัวข้อที่ เก้า ค่ะ meiosis meiosis มันมีตัว e เข้ามา พอมีตัว e พี่จะให้จำเลยเหมือนคำว่า sex มันคือการแบ่งเซลล์ที่เป็นเซลล์ในการสร้างการสืบพันธุ์ พวก sperm พวก egg มันจะแบ่งเป็น สอง รอบได้เซลล์ใหม่ทั้งหมด สี่ เซลล์ ที่มีครึ่งหนึ่งของโครโมโซมเดิมเวลาเราเดินไปไหนก็อุ้ยหน้าเหมือนแม่ เดี๋ยวเราเดินไปไหน เอ้าหน้าเหมือนพ่อ ก็คือเราได้ครึ่งหนึ่งมาจากแม่นะคะ ก็คือ egg เราได้ครึ่งหนึ่งมาจากพ่อก็คือ sperm GED ก็จะถามเหมือน how many cells are produced at the end of meiosis? How is meiosis differ from the mitosis? Mito อันนี้คือการแบ่งแบบ ไอ้ที่บอกว่าโห แขนยืดขึ้นนะแขนมันไม่ได้ยืดขึ้น มันคือการแบ่งเซลล์ใช่ปะเซลล์มันเกิดเกิดการเติบโตใหญ่ขึ้นนะคะ